ชอบจะไปที่002นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า100วันในโลกปรสิตไมครับของพี่แฟตหรือว่าพี่เหน่งนะทุกคนก็คือเขาบอกว่าจะเป็นอย่างไรชีวิต100วันในโลกปรสิตไมครับ100 days ปรสิต โอเคทุกคนเราก็จะมาเปิดโปงให้ดูเลยนะคะ นี่เลย นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นที่พี่คลิปที่พี่เขาทำ21นะ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ไปดูอีกอันนึง เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันนะคะทุกคนก็คือพี่เขาอาจจะก๊อปของอันอื่นมาเนาะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่เขาก็อยากมีการสร้างสรรค์อะไรสักบ้างเนาะแล้วก็แบบเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันก็เหมือนกันเลยเนี่ยโลก100วันเอาชีวิตรอดนะทุกคนแต่อาจจะไม่เหมือนนิดนึงก็โลก100วันเอาชีวิตรอดมาครับเนี่ยมันก็จะเหมือนกันแต่ว่าสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่ อาจจะก๊อปของช่องอื่นมานิดนึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเควันนี้บอกแค่นี้แหละแค่มาเปิดเฉยโอเคบ๊ายบาย